คาดปี 64/65 อ้อย 90 ล้านตัน ปี 63/64 วิกฤตหนัก เหตุราคาต่ำหลายปีต่อเนื่อง สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เป็นกำลังใจให้กันและกันนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์1การติดตาม Subscribe เป็นกำลังใจให้ bao chon ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำบทวิเคราะห์การคาดการณ์กูรูน้ำตาลนะครับ มาฝากท่านผู้ชมทุกท่านในปีการผลิต 2564/65 นั้นจะเป็นเช่นไรนะครับ ซึ่งหลังจากที่สถานการณ์อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลทรายของไทยนะครับ เกิดวิกฤตหลายปีต่อเนื่องเหตุราคาตกต่ำนะครับ ปริมาณอ้อยก็ลดต่ำลงต่ำลงเรื่อยๆนะครับ ดังนั้นนะครับ หลังจากที่ราคาปรับกระเตื้องขึ้นนะครับ ปรับตัวสูงขึ้นและมีแนวโน้มว่าราคาจะดีในปีต่อไปนะครับ เหตุราคาน้ำตาลโลกล่วงหน้านั้นราคาดีนะครับทำราคาขายที่ดีนะครับ ก็จะเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ปริมาณอ้อยนั้นเพิ่มขึ้นและปริมาณผลที่ตกอย่างต่อเนื่องนะครับ ผลมาไวนะครับ ก็เป็นการบำรุงรักษาต่ออ้อยได้ดีอีกด้วยนะครับ ก็จะส่งผลให้ปริมาณอ้อยนั้นเพิ่มมากขึ้นนะครับ จะถึง 100 ล้านตันหรือไม่นั่นเองนะครับ ซึ่งการคาดการณ์ปีการผลิต 2564/65 ประเทศไทยจะมีอ้อยเข้าหีบประมาณ 90 ล้านตันนะครับ เพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้านั้น ส่วนหนึ่งเป็นผลจากสภาพภูมิอากาศที่เปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ผลที่มีการกระจายตัวดีในช่วงที่อ้อยกำลังเจริญเติบโต ประกอบกับพื้นที่ปลูกอ้อยที่เพิ่มขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อย่างไรก็ตามจากปี 2563/64 และปี 2562/63 ประเทศไทยประสบปัญหาความแห้งแล้ง และเงื่อนไขเกี่ยวกับการลดการเผาอ้อย มีผลให้เกษตรกรหันไปปลูกพืชอื่น เช่นมันสำปะหลังมากขึ้นเนื่องจากตลอดช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ราคามันสำปะหลังปรับตัวสูงขึ้นกว่า52%ประกอบกับแนวโน้มราคาของอ้อยที่ไม่ดีนักนะครับ อย่างไรก็ตามคาดว่าปี 2564/65 ราคาอ้อยจะปรับเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้าประมาณ26%นะครับ ซึ่งก็การคาดการณ์นี้ก็ไม่น่าจะเกินจริงเท่าไหร่นะครับ อาจจะผิดสักเล็กน้อยหรือไม่อย่างไรนะครับ ซึ่งการคาดการณ์นั้นก็น่าจะ เพิ่มขึ้นจริงๆนะครับในปี 2564/65 เนื่องจากราคาอ้อยนั้น ประกันอยู่ที่ 1,000 บาทในปี 2564 นะครับราคาอ้อยขั้นต้นประกันที่ 1,000 บาทโรงงานการันตีนั่นเองนะครับ ดังนั้น ปริมาณอ้อยก็น่าจะเพิ่มขึ้นนะครับจะถึง 90 ล้านตันหรือไม่นั้นก็ รอดูนะครับท่านผู้ชม สำหรับในปีที่ผ่านมานะครับเกษตรกรก็หันไปปลูกมันสำปะหลังซึ่งให้ผลตอบแทนที่ดีกว่านะครับซึ่งรัฐบาล ก็สนับสนุนอย่างเต็มที่สำหรับมันสำปะหลังรวดเร็วว่องไวนะครับได้รับเงินจากภาครัฐที่ช่วยเหลืออย่างเร็วไวนั่นเองนะครับไม่เหมือนกับอ้อยที่รอแล้วรออีกนะครับเงิน ที่ช่วยเหลืออ้อย รอเนิ่นนานไม่ทันการนะครับการบำรุงรักษาต่ออ้อยก็ไม่ดี เท่าที่ควรเนื่องจากเงินที่จะช่วยก็ ขาดหายนะครับในปีการผลิต 2563/64 ประเทศไทยมีอ้อยเพียง 66 ล้านตันนะครับลดลงจากปี 2562/63 ซึ่งอยู่ที่ 74 ล้านตัน ส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากสภาพอากาศที่ไม่เป็นใจกับการผลิตอ้อย และราคาที่ไม่จูงใจ ให้พี่น้องเกษตรกรบำรุงรักษาอ้อยและปลูกอ้อยนั่นเองนะครับจึงทำให้ผลผลิตนั้น ตกลงกว่าปีก่อนๆนั่นเองนะครับแต่ จากนี้ไปนะครับ การบำรุงรักษาต่ออ้อยของพี่น้องก็ได้ดีนะครับผลกระจายตัวตกมา มากนะครับในช่วงนี้นะครับก็จะเป็นการบำรุงรักษาที่ดีอ้อยก็น่าจะถึง 90 ล้านตันนั่นเองนะครับนำมาฝากสำหรับคลิปนี้นะครับท่านผู้ชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ